สวัสดีครับพี่น้องสิพาไปจอบเบิงชุดใหม่นางเอกของนางเอกต่ายสุวนันท์นะครับป๊าด คือจะมีผู้ใส่ป๊าดชุดแม่สัว
แค่ที่จะมาซอยกัน
ป๊าดคือสีอลังการเวอร์บังอลังการจ้ะพี่ ป๊าด
อันนี้ลองดูก่อน
โอ้ อันนี้ว่าแม่นชุดเจ้าสาวว่าแม่นสีซ้อมงาน wedding ติพี่มาพี่น้อง
เออวะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยป๊าด เมื่อนี้ ชุดโชว์ใหม่มาครับเมื่อนี้
แมนค่ะชุดโชว์ใหม่
มา วันนี้มาในธีมเอิ้นหาน้องขาวนะครับ
<laughs> เพื่อนหาน้องเขียวไปแล้ว
น้องเขียวไปแล้วเหลือมาน้องขาวมาแทนที่พี่น้องป๊าดคนนะ
สลับสับเปลี่ยนกันไปค่ะ
สลับกันเปลี่ยนพี่น้องป๊าดเบื่อว่างอลังการดีเลยพี่น้องเอ้ยสุดอะ ขอจะออนไลน์ ชุดนี้ใส่คนเดียวไม่ได้นะครับต้องสองคน
สะออนคอตูม
เออ costume ส่วนตัวได้เนี่ย ป๊าดเอาแน่นๆนะเอาแน่นๆส่วนสมกับที่เขาที่แค้นที่มันสะสมมา
โอ้ย
อ๋อแค้นซ้ำใดมัดซ้ำนั่น คนนะพี่น้องเอ้ยขอสวรรค์ครับ มา เตรียมขึ้นโชว์นะครับ
อันนี้ลองใส่ขึ้นเวทีดูว่ามันโดนไฟมันจะเป็นยังไง
โอ้ เหลี่ยมยาบยาบแล้วนี่
มันสิงามบอน่ะนะ
มันต้องเวอร์อยู่แล้วค่ะเพราะการไปตายโซนมันเวอร์อยู่แล้วแน่ป้าดพี่น้องมา ตั้งแต่อยู่ลาข้างลากันยังเหลี่ยมมากๆขนาดนี้เนาะเออ
แต่ว่าเหลืออีกนะคะเหลืออีกยังตัดไม่เสร็จนะคะเพราะพี่จัดมา
เหรอ เอาก็จะเอาหลายชุดแท้
เอาให้ได้หลายๆ
นายเอกร้อยชุดติบันนี้ป้าดพี่น้องขอจะออนไลน์
เปลี่ยนไปงานละชุดเปียง
โอ้ เลิศเนาะ เลิศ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 พี่น้องว่าขอสวรรค์ไลน์
ให้พี่น้องฝากตีชมเลยค่ะว่ามันเป็นยังไง
เออสวยมากสวยมาก
ออกหน้าเวทีเป็นยังไงนะคะ
เลิศฟ้าว่ามันบาร์บี้สัว โอ้ยเนาะ ขอสวรรค์คอตูมซ่อนตัวไว้จะสวรรค์ยังดอก สวรรค์คอตูมซ่อนตัวสะดอกว่าสวรรค์ยังดอก โอ้ยสวรรค์หลายพี่น้อง ระวังด้วยครับ สวยมาก เลิศ สำหรับพี่น้อง บ่เลิศปีนี้สิเลิศปีใด บ่เลิศปีนี้สิเลิศปีใดสนอก
อะไรนะ
เวอร์ว่างอลังการบ่เลิศปีนี้สิเลิศปีใดเนาะคุณนะ
ให้พี่น้องฝากเบิ่งฝากตีชมน้ำ
นี่
ดีกว่านะคะว่า
สวยมากบ่มีหม่องตีดอกมีแต่หม่องชม
ขึ้นเวที เหรอ
เออนี่ มาพี่น้อง
ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
แต่ว่าเสียงแหม
ไปยังเอา
เห็นไข่ขี้มูกตันดังอยู่
เออ บริมีแต่คอตูส่วนตัวพี่ตะกล้องส่วนตัวพี่น้องเอ้ยเงินไหล
เอาไปยืนตรงนั้น
เป็นทุกหน้าที่แล้วจริงๆ ชุดใหม่นะครับชุดใหม่ เอา อะไร อะไร
ไม่จะมาจับมือเดินอ่ะเห็นหน้าเศร้าอยากจับเลย
อ่ะผู้ใดเป็นใหญ่ผู้ใดเป็นน้อยเนี่ย
นี่ไง
โอ้นี่ใหญ่อันนั้นใหญ่เด้อนี่น้อยเด้อจำไว้อันนี้น้อยน้อยอีหลีล่ะปะปา
นี่บอกชุดใหม่
ชุดใหม่ชุดใหม่
ชุดใหม่เลยเหรอ ชุดใหม่เลยเหรอ
เลอย่า
ชุดใหม่เลยเหรอ
เออ ถ้าปฏิบัติหัวคลิปมาผู้จัดการใหญ่ตะลึงชุดใหม่นางเอกต่ายสุวนันท์
ชุดใหม่เลยเหรอ
เออ ขอสวัสดีพี่น้อง เนี่ยดูแฟนเขาไปจัดให้นะ <laughs> ไปเลยครับ อันนั้นว่าเป็นน้องคอปเตอร์นะพี่น้อง เป็นแผนกดูแล แบบบาร์บี้เจ้าหญิงไปเลยเราสวย ครับพี่น้องคอยสวรรค์ค่ะก้ามีเหลีย สวยมากโอ้ยคนสวรรค์หลายพุ่นนะ เลิศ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  คือตุ๊กตานะไหม ตุ๊กตากองเพลงไหม
อะไรคะ
ตุ๊กตาอยู่บนกล่องเพลงที่มันจะหมุนแบบติ้งนิ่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 ง
อ๋อติ๊ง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 มันหมุนแล้วนะ
เออแมนคือคักโอ้ยขอสวัสดีพี่น้องสวัสดีคอยงาม แต่ว่า
พี่อะเป็นคนชอบสีขาว
ใช่ไหมครับแต่สวยสวยจริงๆนะมันแล้วมันแบบว่าโดนไฟมันก็จะแบบว่าเหลี่ยมยับยับ
ชอบสีขาวแล้วก็บนเวทีชุดลำเห็นไหมจะชอบสีเหลืองสีส้มสีแจ๊ด
อ่า ที่มันสว่างโทนสว่างโทนสว่าง
โทนสว่างแต่สีขาวชอบมาก
เลิศ คนขาวเนาะใส่อย่างกันรอดเพื่อนนั่นแหละ
โอเคค่ะเตรียมตัวก่อนนะคะ
เออเลิศ
ฟาสไปอาบน้ำมั้ง
เออ
นักร้องหรือนักเต้นคะ
พี่ขาพี่ขาเขาถามว่าเป็นนักร้องหรือนักเต้นคะ
นักร้องค่ะลูก
เป็นตลกค่ะลูก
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 บางครั้งก็เป็นตลก
เออค่ะบางครั้งก็เป็นคอนวอยด้วยค่ะ
บางครั้งก็เป็นแดนเซอร์
เออ
ได้ใส่ชุดเหมือนหนูเลย
อะไรนะคะ
ได้ใส่ชุดเหมือนหนูเลย
เออ สวยไหมคะพี่เขาสวยไหม
สวย
สวย วยมากเลย
ก็เคยใส่ตอนไปแข่งได้ที่หนึ่ง
จริงเหรอคะหนูแข่งอะไรคะ
ร้องเพลงค่ะ
ป๊าดเก่งมากเลยเก่งมากเลย โน้โน้โน้หลบลูกให้พี่เขาถ่ายรูปก่อนลูกมานี่ลูกมาเออไปยืนข้างพี่คอปเตอร์ก็ได้ นะป้าพี่น้อง ก็จะออนไลน์ สวยมากนะจริงๆ
ถ่ายเพื่อเลือก
ถ่ายเพื่อเลือก
ถ่ายเพื่อเรียก น้องอาถ่ายคลิปอันนี้นะ ที่ไรเนี้ยพอไปใกล้ๆ ก็ถูกไหมมัน
โอ้โหสวยมาก โทรศัพท์เขาใหม่ มากับใคร โอเค เอาเหรอเดี๋ยวไปหาเพิ่งมาเลยโอเคครับโอเคครับ เดี๋ยวพร้อมขึ้นเวทีแล้วนะครับ ขอบคุณพี่น้องสำหรับการรับชมคลิปนี้ครับ